สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาตอบกลับคอมเมนต์เพื่อนคนนี้นะครับ I-eloop I-stop ABS แล้วก็ DSC ระบบเครื่องยนต์ สาเหตุเกิดจากอะไรครับ อันนี้ผมจะเริ่มจาก I-eloop ก่อนนะ ผมจะหารูปให้ นี่นะครับ I-eloop ผมหาภาพชัดๆไม่ได้เนาะ มันจะเป็นไฟเขียนว่า I-eloop นะครับ เป็น I ขีด E loop สีส้มๆอย่างนี้ครับ ซึ่งสาเหตุนี้มันเกิดจาก capacitor ที่มีอยู่ในระบบรถนะครับ แล้ว capacitor คืออะไรทำไมต้องมีนะครับ capacitor นะครับ มีหน้าที่เก็บประจุไฟในรถยนต์นะครับ เพื่อไปใช้แจกจ่ายในระบบต่างๆ ของรถเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพได้เต็มที่นะครับ ประมาณนี้ ส่วนหน้าตาของ capacitor ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยประมาณนี้เลย ซึ่งราคาค่าซ่อมค่าแรง อันนี้ผมจะราคาที่แบบตัวเปลี่ยวๆเลยนะครับ ที่ไม่รวมอะไรเลยอยู่ที่ประมาณ15,000 16,000 17,000แล้วแต่ร้านแล้วแต่ที่แล้วแต่ค่าแรงเนาะซึ่งตัวเนี้ยต้องเปลี่ยนนะครับ ถึงจะแก้ I-eloop หายได้อ่ะต่อไป I-stop นะครับ I-stop ก็คือคลิปก่อนหน้านี้ที่ทำไปแล้วก็คือเกี่ยวกับเรื่องแบตนะครับ ลองไปดูคลิปย้อนกลับได้ในช่องผมนะครับ เรื่องแบตแต่ถ้ายังไม่อยากแก้เนาะยังไม่อยากเปลี่ยนแบตนะครับ ก็ลองไปใช้วิธีที่ทำดูเนาะผมสอนไว้แล้วเนาะก็จะแก้ได้ชั่วคราวนะครับ ต่อไป ABS ABS นี่เกิดจาก ABS นี่เกิดจากเซ็นเซอร์ล้อนะครับ อาจจะต้องให้ช่างผู้ชำนาญสแกนดูนะครับ ใช้เครื่องสแกนว่าล้อไหนเสียนะครับ เพราะมันจะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับล้อนะครับ ตรวจจับเบรกเนาะลมยางอะไรนี่ก็แล้วแต่นะครับ ว่าข้างไหนจะเสียอาจจะซ้ายหลังขวาหลังหน้าขวาหรือซ้ายขวานะครับ ก็ต้องไปให้ช่างเช็คโดยละเอียดเนาะส่วนต่อไปก็คือ DSC นะครับ DSC ก็คือพวกจำพวกสวิตช์ไฟเบรกนะครับ อันนี้ก็ต้องให้ช่างเปลี่ยนนะครับ ค่าแรงของศูนย์นี้ก็น่าจะอยู่ไม่เกิน1,200นะ แล้วก็แต่ถ้าสั่งข้างนอกเอาไปให้ช่างเปลี่ยนก็อาจจะตัว200-300แล้วก็ไปให้ค่าช่างก็แล้วแต่ว่าเขาจะคิดค่าช่างเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าเบิกศูนย์ก็ประมาณ790ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนั้น ส่วนวิธีแก้ DSC แบบว่าลบวิธีลบเบื้องต้นนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า จะสามารถลบได้ทุกคันหรือเปล่านะ แต่เท่าที่เคยลองมานะครับ อันนี้ผมจะบอกคร่าวๆให้เพื่อนๆนึกตามนะ วิธีแรกนะครับ คือกดสวิตช์เครื่องก่อนครั้งนึง แต่ไม่ต้องสตาร์ทนะ ให้ไฟมันขึ้นเต็มหน้าจอเลย แล้วเราก็หมุนพวงมาลัยให้ซ้ายสุดเลย ไปทางซ้ายสุดเลยให้ดังปักหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็หมุนกลับเป็นด้านขวา สุดเลยให้ดังปัก เสร็จแล้วก็ กดปิดนะครับ กดปิดปุ๊บ ก็ลองเปิดใหม่ แต่ยังไม่ต้องสตาร์ทนะครับ ให้กดเปิดสวิตช์ เสร็จแล้ว รอสักแป๊บนึงสัก5วินาที หรือ10วินาทีนับในใจก็ได้ แล้วเราก็ ลองเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทปกติดูว่ามันจะหายไม่หายลองทำวนอย่างนี้นะครับ สัก2-3รอบ อันนี้คือวิธีแก้เบื้องต้นนะ ไฟ DSC ก็คือไฟลื่นไฟ กันลื่นถนนนั่นแหละครับ นะที่จะเป็นรูปรถแล้วก็เป็นรูป คลื่น หมดกันลื่นอะไรประมาณนี้ มันจะวิธีอันนี้คือวิธีปิด เบื้องต้นนะครับ ให้เพื่อนๆลองไป เช็คดูลองไปทำดู ส่วนระบบเครื่องยนต์ถ้ามีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับ ก็มีหลายสาเหตุนะครับ ก็อาจจะ1อาจจะเป็นที่หัวเทียน2คอยหัวเทียน เพราะว่าเครื่องมันบ่งบอกถึงเครื่องยนต์จุดระเบิดไม่สมบูรณ์นะครับ อาจจะ3ระบบจ่ายน้ำมัน อาจจะพวกลิ้นปีกผีเสื้อ อาจจะสกปรกมีคราบเขม่าหรือสกปรกประมาณนี้ลอง ให้ช่างเช็คดูนะครับ ถ้าเป็นลิ้นผีเสื้อก็อาจจะต้องถอดมาล้างให้ทำความสะอาดให้ดี แต่ถ้าเป็นพวกหัวเทียนหรือคอยก็ต้องเปลี่ยนกันไปเนาะให้ลองให้ช่างเฉพาะทางเช็คกันดูอีกทีนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือคร่าวๆของที่พี่ๆเพื่อนๆสอบถามเข้ามานะครับ ก็จะยาวหน่อยก็ขออภัยด้วย นะครับ อันนี้คือระบบ ลองไปใช้วิธีนี้เช็คดูนะครับ นี่คือสาเหตุเบื้องต้นที่ผมอธิบายได้นะครับ ก็ แนะนำให้ผู้เชี่ยวชาญแก้ไขโดยด่วนนะครับ ถ้าเป็นพวกนี้ นะหรือ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยาวหน่อยก็ ขอบคุณครับ